สนับสนุนโดย True Temper Number One Sharp in Golf สนับสนุนโดย Rioma Maxima
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับครู X ครูสอนศิลปะบังคับม้าแล้วนะคะ สวัสดีค่ะครู X
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอครับ
วันนี้ครู X มาพร้อมกับน้องม้าสองน้องม้านะคะอันนี้ชื่ออะไรคะ
ครับผม
ชื่ออมิโก้ครับ
น้องอมิโก้แล้ว
อามิโก้
แล้วก็จี
ก็
ซิก
จีซิกกี่ขวบคะ
จีซิก
ตัวนี้ก็ประประมาณใกล้ๆกันนะครับ สิบหก สิบเจ็ด
สิบหกสิบเจ็ดขวบ
อ๋อ สิบหกสิบกำลังวัยรุ่น หรือเปล่าคะหรือถ้าเป็น
ไม่ไม่รุ่นแล้วครับเลยเลยวัยรุ่นมาแล้ว
เลยไปแล้วอย่างแรกเลยนะคะ
อ่า
คือกวางกับอาร์ตอะไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยค่ะ
ครับผม
อยากรู้ว่าคือก่อนที่เราจะไปแบบไปไปลองเรียนขี่ม้าเนี่ย เราอยากทำความรู้จักกับน้องม้าค่ะ ให้เขารู้จักเราด้วยเนี่ย เราจะต้องทำยังไงคะครูคะ
ก่อนอื่นนะครับ เราก็เดินอ่ะเดินเข้ามาให้ม้าเห็นเราก่อน
ค่ะ
อ๋อ คือขั้นตอนแรกเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญคือ
นะ
ไปด้านหลังได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ ห้ามห้ามเด็ดขาดห้ามเดินมาจากข้างหลังม้าเด็ดขาด
อันนี้คือข้อห้ามเลย
เพราะเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าม้าเขาแบบเขาจะนึกว่าเรามาทำร้ายเขา เหมือนธรรมชาติของ
อ๋อ
อ๋อ
เขาเนี่ยเขาอยู่ในป่า ถ้าเกิดอะไรมาจากข้างหลังเขาเนี่ยเขาจะเตะ
อ๋อ นึกว่าเป็นคนล่าเขา
เออ เหมือนเสือไงเสือมันจะ
อ๋อ
อ๋
ชอบย่องมาจากข้างหลัง
อ๋อ อาจจะดีดได้อย่าง
อ
ใช่
นี้
แล้วเราจะสังเกตได้ยังไงว่าเขาอารมณ์ดีไม่ดี
เดี๋ยวเรา สังเกตจากใบหู
ยัง
สังเกต
ใบหู
ไงคะ
จากใบหูยังไงเอ่ย
อ่า ถ้าเกิดหูเขาลู่ไปข้างหลังนะครับ เขาเริ่มไม่ชอบ ไม่ชอบ
อ่ะ
ไม่ชอบที่เรามายืนอยู่อย่างนี้
อ้าวอันนี้แสดงว่าเขาไม่ค่อยชอบไหมฮะ
อ่าแต่ถ้าเกิด อ่านี้ยังยังยังไม่ถึงกับลู่ไปข้างหลังใช่
อันนี้เหมือนกลาง
กลางๆอ๋อ
กลางๆ
ๆแต่เหมือนเขามองลงข้างล่างเขาไม่เห็นเราปะคะ
เขามองได้ตลอดครับ
อ๋อเขาเห็นใช่ไหม
คือ ตาเขาเนี่ยเขามองเห็นถึงท้ายเขาเลย
ฮะ
คือคืออะไรคะ
ตาเนี่ยดวงตาเขามาอยู่ด้านข้างอย่างเงี้ยเขาสามารถมองมองแค่เนี้ยแต่เขามองถึงมองไปถึงท้าย
อ๋อเหรอ
สำหรับเหมือนไม่เหมือนคนไม่เหมือนคนถ้าเกิดคนเราจะมองได้แค่
เหมือนกระจกข้างๆรถอย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณแค่นี้ใช่ไหม
คือเรามองได้ประมาณ ร้อยแปดสิบองศา
เออ
แต่เขาเนี่ยมองได้ลึกกว่านั้น
ใช่แต่ม้าเนี่ย มองปกติเนี่ยใช่หัน
สองร้อยเจ็ดสิบ อ่ะพูดง่าย
อ๋อ
ประมาณนั้นแล้วก็คือเอาไว้ป้องกันมันเป็นอุปกรณ์ป้องกันของเขาอะถ้าเกิดเขา
อืมอืม
มีอะไรมาขยับข้างหลังนิดเดียวปุ๊บเลย
ๆครับ
ค่ะค่ะอ๋อหูเขาเริ่มแบบก็ยังเหมือนเดิมนะ
โอ้โห อันนี้
สงสัย
สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะสองคน
อ่าอ่ายังสงสัยอยู่
สงสัย
นี้มาทำอะไรกัน
ครูเอ๊ะอยากรู้ว่าสมมติถ้าหูเขาลู่ไปด้านหลังแปลว่าม้าตัวนั้นเนี่ยเราไม่สามารถขึ้นไปขี่เขาได้
ใช่ ขึ้นได้ครับคือเราที่เอามาเนี่ยบางทีเขาก็อ่ะอยู่ในอารมณ์สงสัยหวาดระแวงนิดๆแต่ขี่ได้ไหมขี่ได้
ค่ะ
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้น step แรก
โอเค
อันนี้ถือว่าผ่านละทำความรู้จักกันนี้
อือฮึ
พอแล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมพร้อมขึ้นมาพร้อมยัง
ค่ะ พร้อม
พร้อม
ก็ได้ค่ะ
ใจอะพร้อมแต่ skill ไม่มีนะฮะ
แต่อยากรู้อุปกรณ์นิดนึงได้ไหมคะแบบ
อืม
ได้ครับ อันนี้คือบังเหียนนะครับ ชุดบังเหียน
บางเหียนโออันนี้เคยได้ยิน
เอาไว้ควบคุมม้า
ค่ะ
อืมครับผม
นะครับ อันนี้คืออาน
อ่านมา
อ่านมา
อานม้าเอาไว้นั่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ให้เรานั่งขี่ได้ง่าย ๆ เลย ถ้าเกิดเราไม่มีอานแล้วขี่หลังเปล่าได้ไหมขี่ได้
ครับ
แต่มันจะยาก
อืม
อ่ามันจะทรงตัวลำบาก ขี่ไม่ดีขี่ไม่เก่งก็เอียงหล่นลงมาเลย
อ๋อ เป็นเรื่องการทรงตัว
โอ้
นะครับ เราจะนั่งได้ยาก
ครับ
แต่ถ้าเกิดมีอานเนี่ยจะทำให้เราขี่ม้าได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ
อืม
แล้วก็อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือโกลน
โกรน
อ๋อ ไว้
โกลนเอาไว้เหยียบ
อ๋อ
เหยียบขึ้น
เอาไว้เท้า
เป็นเหมือน
ลง
เราเหยียบ
กับที่พักเท้าอืม
ใช่
แล้วอย่างไม้ที่ครูถืออันนี้
อันนี้คือแส้นะครับ
เราเ
เอาไว้
อ๋อ
ราจำเป็นต้องใช้มันไหมคะ
บางตัวต้องใช้ บางตัวก็ไม่ต้อง ไม่จำเป็นทุกตัว
ครับ
ใช้ตอน
นะครับ
อืม
ไหนคะ
ใช้ตอนที่เหมือนแบบว่าเราเตือนน่องแล้วเขาไม่ไป เราก็มีแส้คอยสะกิดสะกิดเขา
นิดนึงนิดนึง
อ๋อแค่สะกิด
อ่า ไม่ได้แบบไปเพี้ยแรงๆอ่า
อ๋อ
เราแค่สะกิดเตือนแบบ ถ้าเกิดเราเตือนน่องเราจะเตือนไปตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า แต่บางทีเขาต้องการแรงส่งจากท้าย เราก็แส้แปะไป
อื
นะ บางตัวเราถือแส้สั้นเราก็แปะไปตรงนี้
ม
อ๋อ
อ๋อ ค่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ดูก่อน
ค่ะ
อ่า
นะ ปึ๊บตวัดขาข้ามไป นั่งลงเบา
ค่ะ
ดูง่ายมาก
ๆนะครับ
เออ ดูง่าย
ขาใส่เข้าไปในโกนสองข้าง อ่า มือถือสายบังเหียนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซ้ายขวา อ่าเวลากำสายบังเหียนสังเกตไหม เราจะกำแบบอย่างนี้ ให้สายตั้งขึ้นมา
ขึ้นอยู่ข้างบน
ให้สายตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วเราจับ
ครับ
จับ แล้วก็เอานิ้วก้อยไว้ใต้ นิ้วก้อยไว้ใต้ นิ้วโป้งกดล็อก
โอ้โห
โอเค
นะครับ แล้วสายตอนนี้ตอนขี่ปกติ ให้สายตึงเป็นเส้นตรง เวลาขี่ปกตินะครับเวลาจะควบคุมม้า
อืม ครับผม
จะเลี้ยวซ้ายโยกซ้ายเบาๆ
อุ้ย
ว้าวว้าวว้าว
อ่าถ้าจะไปขวาโยกขวาเบาๆอ่าแค่นี้เอง ถ้าจะหยุดตึง
แล้วก็
ดึงสู้
คู่ หยุดนะครับ ตึงสองข้างเข้ามาหยุด เอหลังก่อน ตึงหยุด โอเคไหม
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะเดินให้ดูก่อน
ครับผม
อ่านะ เราจะใช้ขานะครับเกาะปึ๊บปึ๊บไป
อันนี้คือให้เขาเดินใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เตือนให้เขาเดิน
ต้องข้างไหนคะ
ทั้งสองข้างนะครับ ขี่ม้าเราจะใช้ทั้งสองข้างนะครับ
พร้อมกัน
เพราะว่าขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการควบคุมม้า
ครับ
เหมือนสายบังเหียน สมมติเราอยากเลี้ยวซ้าย เราก็ใช้ขา ขวาดันเข้ามา
ขวา
เหมือนมีคนผลักดันเราหน่อยนึง
อ๋อ
เราจะดึงแต่หน้าเข้ามาไม่ได้ เราต้องดันตัวเข้าไปด้วย
อ่าก็ช่วยช่วยช่วยเขานิดนึง
ค่ะโอเคเข้าใจละ
เดี๋ยวเราจะเดินให้ดู
โอเคเดี๋ยวให้ครูเอ็กซ์เดินให้ดูหน่อย
เดินครับ
ค่ะ
ดูเนี่ยโอ้โหดูครูทำครูเอ็กซ์ทำเนี่ยดูง่ายมาก
เดี๋ยวเห็นเราสองคนแล้วจะรู้ว่า
อาจจะรู้ว่าอาจจะดูแล้วเป็นเรื่องยากก็ได้
เปลี่ยนไปเล่นเปียโนดีกว่าสองคนนี้
อ่ะมาลอง
โอเคครับ
เดี๋ยวเราจะให้รางวัลม้าขอบคุณม้าเหมือนกันนะครับโดยการตบคอม้าลูบคอเขาเบาๆลองใช้มืออีกมือหนึ่งดูอ่ามือไหนก็ได้ตบคอลูบคอเขาเป็นการขอบคุณเขาให้รางวัลเขา
อืม พี่ซิก good job
อ่าตอนลง
แล้วก็จับอานให้แข็งแรง
ไหนจะดูหน่อยว่าใครพอจำได้มั่ง
เอาขาแรกออกก่อน
ทำช้าๆอย่าช้าๆมามา
จำได้นะคะ แต่ปฏิบัติอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ดีค่ะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนต้องให้เป็นหนึ่งเดียวกับม้า มันเหมือนแบบเออ
คนขี่เราก็ต้องฝึกนะครับ
ค่ะ แต่สนุกมากเลยค่ะ
โอเคยังไงเดี๋ยวให้ครูเอ็กซ์นะครับฝากสถานที่นิดนึงนะกันว่าถ้าท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยสนใจเนี่ยอยากจะมามาได้ที่ไหนครับ
มาที่ Golden Horse Riding Club นะครับหมู่บ้านนักกีฬาซอยสิบสองนะครับ
โอเค
แนะนำเลยคนที่ไม่มีพื้นฐานมาเรียนได้จนถึงแบบเป็นนักกีฬาไปแข่งขัน
ยังไงวันนี้นะต้องขอบคุณครูเอ็กซ์มากๆนะฮะสำหรับประสบการณ์ดีๆทั้งผมและคุณกวางนะครับขอบคุณครับครับครับ
ขอบคุณมาก ๆเลยนะคะครูเอ็กซ์ค่ะ อยากจะเรียนต่อด้วยล่ะค่ะ
โอเคฮะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเราจะพาไปทานอาหารนะฮะใน Café นะฮะจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวผมกับคุณกวางจะพาไปชิมครับ
สนับสนุนโดย True Temper Number One Sharp in Golf สนับสนุนโดย Realma Maxima
When you take an iron that was already good.
The Gen ones were so, so good.
I didn't know that there could be something better.
They took a bigger leap. I mean, it's a lot better.
The feel noticeably improved.
Tremendous feel.
When you flush that shot, it just sounds like a gunshot going off.
Even on the shots that I felt weren't flush.
Even if they miss it a little bit off the toe.
What does the ball do then?
Those missed hits are perfect.
You hit it on the toe, it's still gonna get up there close. You hit it on the heel, it's still gonna get up there close.
They go straight, they go high.
It was a playable miss.
You can benefit from, from being able to minimize those misses. So definitely that was the one thing that's impressed me the most about the irons.
They're just forgiving.
Forgiveness.
Just blown away by the distance you can get even on the bad shots.
I still got really nice distance out of them.
I picked up twelve yards.
So we're talking two clubs difference.
And, and just consistency of distance is absolutely remarkable.
For us non-professional golfers, that's very, very important.
It was like Christmas Day opening a brand new set of irons.
It's no compromise performance.
I think the best irons out there.